ครับผมก็จะพามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะหล่อ แผงคานนะครับ ผมเป็นคานหล่อสำเร็จ ตอนนี้เราก็ปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าแบบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ครับจะให้น้องชายทำการพ่นน้ำมัน ซึ่งเป็นน้ำมันพืชนะครับ ป้องกันเพื่อไม่ให้คอนกรีตนะครับ มันติดตัวแบบนะครับ ปกติเมื่อก่อนเราจะใช้วิธีก็คือเอาลูกกลิ้งนะครับ จุ่มใส่ถังใส่ถังแล้วจุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งไปนะครับ แต่ว่าไม่ทันใจนะครับ เปลี่ยน เรามีกาพ่นไฟฟ้ามาพ่นแม่งเลยนะครับผม ก็จะเป็นคานประมาณนี้เป็นแบบคานนะครับผมก็เดี๋ยวปูนเนี่ยเราจะใช้แผ่นสั่งมาเทนะครับผมตอนนี้เราเตรียมแบบมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พ่น
อ่ะต่อเลยครับ
น้ำมันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอคอนกรีตมาเทนะครับผม เนี่ยครับที่เห็นฟุ้งๆอย่างนี้นี่คือน้ำมันพืชนะครับผมน้ำมันพืชผสมกับน้ำนะครับ ใช้น้ำมันพืชเลย เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะซื้อน้ำยาเคลือบแบบนะครับมันแพงเกิน อันนี้เราเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ เราก็เลยเอามาใช้ตรงนี้แทน
ได้ไหม
อย่างไว
ข้างนอกใช่มัน นี่ลงแล้ว รักษาให้มันนาน ชุดเดียว
ก็บอกแล้วลมมันเก็บลมไม่อยู่ แต่ก็ถือว่าเร็วกว่ากิ้งอ่ะ
ก็ปิดวาล์ว หาลม
ถอยเข้าวาล์วไป อันที่มีสาย
อันนี้มีสายใช่ลูก
ทำให้กดตัดก่อนเดี๋ยวถ่ายใหม่ เปิดวาล์วเลยครับ มาเอาไปตามมาเด้อ แล้วเปิดวาล์วก่อน ใบตัดบางกระปุกสีเขียวออกมาแล้วใช่ไหม แม่ถ่ายเป็นใช่ไหม
อืม
กดถ่ายเป็นไหม ไอ้เหี้ยเปลืองน้อยดิ ก็เดี๋ยวทำงานปุ้ยนะ ระหว่างซ่อมก็ซื้อปั๊มใหม่ไป ซ่อมนะ ปิดวาล์ว
ครับผมก็ตอนนี้พ่นมาเกือบจะครบ ทุกแผงแล้วครับเดี๋ยวจะเอาตัวของโครงเหล็กใส่นะเพราะว่าตอนนี้รถคอนกรีตเดินทางมาใกล้จะถึง แล้วนะครับผม
ต้นเตี้ยๆมีลูกนะพ่อ <laughs> มะม่วง อืม อืม
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็รถแพนมาถึงที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ปูนของเราใช้เป็นสเต็ง240บวกน้ำยากันซึมนะครับผม เพื่อความแข็งแรงของตัวคานโครงสร้างนะเพราะว่าตัวนี้คือจะ
เขาประกอบแบบตั้งแต่ตี
ต้องต่อสู้กับความชื้นตลอดเวลานะครับผมเราจึงจำเป็นจะต้องผสมน้ำยากันซึมนะครับ
5เลย ที่แรกเขาบอกได้บ่าย
โอเคนะผมตอนนี้ก็เทมาได้สักส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะใช้วายเป็นตัวจี้ในส่วนของด้านหัวคานนะครับเพื่อความแข็งแรงเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะต้องรับภาระเยอะมากนะครับมันจะมีแรงดึงเยอะนะครับเราเลยจำเป็นจะต้องใช้ วายเป็นตัวช่วยจี้นะครับโอ้ปากเป็นแผลพูดไม่ค่อยถนัด <laughs> นะครับผมก็เนี่ยครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ตอนกำลังเทกันต่อนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เทปูนไปเรื่อยๆนะครับผมจนจะเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการเอาผ้าใบคลุมแบบนะครับแล้วก็บ่มไว้2วันนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะยก คานปูนตัวนี้ไปประกอบเข้าในตัวคานตัวบ้านของทางลูกค้านะครับผมตอนนี้เคลียร์รถก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาแมคโครลงนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้เทคานวันนั้นนะครับผมแล้วก็บ่มไว้เป็นเวลา2วันนะครับผมวันนี้เราจะเข้ามาแกะแบบ นะครับเปิดผ้าใบแล้วก็จะยกคานเข้าไปติดตั้งตรงในส่วนของ ห้องครัวก่อนนะครับผมห้องครัวแล้วก็เป็นห้องโถงเติบมาฝั่งด้านนี้นะครับผม ตอนนี้คานที่เราบ่มไว้ได้ที่แล้วนะครับเพราะว่าเราเอาผ้าใบคลุมไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไงเคลียร์เปิดผ้าใบขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไอ้เปียกลงมานะครับผม โอเคครับผมนี้แกะแบบคานออกแล้วนะครับปรากฏว่า นึกว่าจะมีรอยเท้าหมานะครับแต่ไม่มีนะครับเรียบๆเนียนๆ ตอนนี้กำลังไล่แกะหัวแบบ แล้วก็วันนี้พ่อไหว้เจ้าที่อีกแล้วนะครับขอให้ฝนไม่ตก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตกไหมวันนี้เมฆเยอะอีกแล้วด้วยครับ <laughs> อัญเชิญพ่อมึงขึ้นเป็นเทพเจ้าขอฝนเลย โอเคนะครับผมงานแรกก็คือพอลงมาเสร็จปุ๊บเราขุดท่อนะครับเพื่อให้ลูกค้าเอาไว้วางท่อ PVC สำหรับท่อส้วมน้ำอาบน้ำใช้นะครับผมตอนนี้ก็ไปจอดรอ standby เพื่อที่เตรียมจะยกคานของทางลูกค้านะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายคานนะครับออกจากแบบหล่อตัวนี้มา standby รอในตำแหน่งที่เราจะยกขึ้นติดตั้งแล้วนะครับผมตอนนี้ติดตั้งไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับผมเดี๋ยวตัวต่อไปกำลังจะยกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมนี่ของจริงนี่ของแท้แต่ไม่อยากจะโดนส้นตีนนะครับผม นี่ครับ4จุดนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการขนาบแล้วเชื่อมเหล็กสาเหตุที่ต้องเว้นช่องไว้เยอะๆนะครับเพื่อให้ เวลาเราล้วงมือเข้าไปเชื่อมหรือดัดเหล็กเพื่อเชื่อมให้ได้นะครับ จะได้มีจุดไว้เชื่อมนะครับผม เพราะอันนี้เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับเราโผล่เหล็กไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บเราจะตีแบบปิดนะครับ นี่ครับผมก็ยกขึ้นมาก็ ไอ้เปียกนะครับผมคู่ใจ U15 แมคโครรับจ้าง โอเคครับผม นี่นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับเป็นห้องครัวนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมแต่ว่าอยู่ในยอด 1,500,000 บาทนะครับผมก็คือห้องครัวขนาด 3x6 นะครับคานเป็นคาน 20-40 นะครับผม แล้วก็เหล็กใช้ DB12 ทั้งหมดนะครับลงใส่เหล็กทั้งหมด6เส้นนะครับ และเดี๋ยวจะทำการขนาบนะครับขนาบแล้วก็เชื่อมเหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กที่โผล่ขึ้นมาจาก footing นะครับผม ก็ตอนนี้เรา วางคานไว้เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการเชื่อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเชื่อมทีเดียวนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวด้านในตรงนี้นะครับที่ว่ามันห่างอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะทำการตีแบบปิดนะครับแล้วบดอัดดินให้เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเทพร้อมกันกับพื้นเลยนะครับผมก็ปูนที่ได้จากพื้นมันจะแข็งแรงมากกว่าปูนที่เราผสมเองนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้โซนผนังโซนคานตัวนี้นะครับมันจนถึงคานตัวนี้จะเป็นโถงกว้างๆเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับโซนตรงนี้นะครับทางขึ้นนี้จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น2นะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานประกอบคานสำเร็จนะครับก็ครึ่งเดียวนะครับได้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเราทำแบบหล่อไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ ยกคานเข้าประกอบนะครับแล้วก็ตีแบบรอไว้เลยนะครับผมเพื่อเทคอนกรีตต่อไปนะครับพอเทเสร็จปุ๊บเราก็จะยกเข้ามาประกอบเหมือนกันอย่างนี้นะครับผม อ่ะครับผมอันนี้เราก็มาประกอบแบบคานในส่วนของเฟสที่2กันต่อเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเร่งภาพแบบเร็วๆสักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นการไม่น่าเบื่อนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดและขั้นตอนการประกอบจะมีในช่วงต้นคลิปกันแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูตรงต้นคลิปกันได้นะครับผม อ่ะโอเคนะผมก็เทปูนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนแรกๆเนี่ยตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้เดินไปดูนะครับว่า ไม่รู้นะครับว่ากล้องมันดับไปตอนไหนนะครับผมก็ มาถ่ายตอนปิดจบเลยแล้วกันนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับงานเฟสที่2นะครับผมก็คือเป็นของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับผมก็ได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตความคืบหน้าและคลิปหน้างานกันต่ออีกทีนะครับผม